เรามาดู ช่วงเย็นๆนะครับผม อันนี้ก็พ่อหลวง ประกาศให้ไป ทำความสะอาด น้ำคลองนะครับ เพราะว่าจะถึงฤดูนาปรังละ นะเรามาดูว่า อันนี้ผมก็ตัดหญ้าไปครับ ตัดหญ้าไป ก็พอดูได้อยู่ครับผม ในช่วงนี้ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณจะหกโมงแล้วครับ นี่ตัดหญ้าไป บรรยากาศในสวนนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้จัดระเบียบนะครับผม ยังมีโครงการจัดระเบียบทำรั้วทำสวนอยู่ช่วงนี้ ในพื้นที่ตัวนี้ก็มีจะเป็นสามงานกว่าครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นที่ทางให้เป็นสาธารณประโยชน์ไป นะครับผม จะเป็นคลองลำน้ำเหมืองไป อันนี้ก็จัดเป็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านสวน นานๆจะมานอนทีนึงครับ ไฟฟ้าก็ถึงแล้ว ไฟฟ้าจากนู้น ดูนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาครับผม มีบรรยากาศ ช่วงเย็นก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ก็จะ ทำรั้วตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นโซนผักกูด นี่ปลูกตะไคร้มา ลงผักไม่ได้ครับ ลงผักปุ๊บไก่จะมาเขี่ยเลย